ตาโจ ชายแก่ขี้ตะกละแห่งหมู่บ้านริมทุ่ง ชอบกินของแปลก วันหนึ่ง เขาเห็นลูกอ๊อดเต็มหนองน้ำ จึงรีบคว้ากระชอนตักมาเต็มถัง วันนี้จะทำหมกหน่อไม้ใส่ลูกอ๊อดแซบคักคัก ตาโจพูดพลางหัวเราะ เขาขูดหน่อไม้ ปรุงรส จับลูกอ๊อดใส่ไปไม่ยั้ง ทั้งที่บางตัวร้องดิ้นพลาด แต่หารู้ไม่ว่า ในหมู่ลูกอ๊อดนั้น มีลูกอ๊อดของคางคกปนอยู่ ทันทีที่ตาโจเอาหมกขึ้นจากเตา กลิ่นหอมฉุยก็ลอยฟุ้ง แต่พอกินคำแรก ตาโจก็รู้สึกเวียนหัว ปากชา ลิ้นบวม หายใจติดขัด คนในบ้านตกใจ รีบพาไปหาหมอ หมอบอกว่า โดนพิษคางคกต้องล้างท้องด่วน ไม่งั้นถึงตาย หลังจากรอดตายอย่างหวุดหวิด ตาโจเลิกจับลูกอ๊อดเด็ดขาด หันมาเพาะเห็ดแบ่งแจกชาวบ้าน ทุกครั้งที่ใครถามเขาจะตอบว่า ของอร่อยไม่ต้องแลกด้วยชีวิตใคร อย่าเห็นชีวิตเล็กน้อยไร้ค่า เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาจำเก่งกว่าที่เราคิด แม้ชีวิตจะเล็กแค่ลูกอ๊อด กรรมที่ทำไว้อาจใหญ่ถึงชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ